สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซด์ทีวี ทีทีทีวีทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ ในนามองค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรครับ เราขอคัดค้าน การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือที่เรียกว่ามหนึ่งหนึ่งสองครับ ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา หก ครับ องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ ผมเองในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง เมื่อวานนี้ ส่วนหนึ่งผมเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่ง วันนี้แจ้งท่านหัวหน้าพรรคแล้วครับแต่ไปยื่นหนังสือเพื่อลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคการเมือง เราจะต้องมาดำเนินการในเรื่องของคัดค้าน การแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ในฐานะที่เป็นภาคประชาชนเลยครับ ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญครับ ในมาตรา ห้าสิบ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บัญญัติไว้ว่า มาตรา ห้าสิบ บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแน่นอนนะครับ ในแนวทางของเรานั้นเนี่ยครับอาจจะแตกต่างกับกลุ่มอื่นที่ดำเนินการ จะรวบรวมเสียงพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อดำเนินการคัดค้าน ในระบบรัฐสภา และอาจจะมีการดำเนินการกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในทางใดทางหนึ่ง ผู้ที่จะร่วมลงชื่อ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คนเพื่อเสนอกฎหมายเข้าสู่สภา เพราะอะไรครับเพราะบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบ ในมาตรา หนึ่งหนึ่งสี่ บัญญัติไว้ว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอำนาจมอบหมายหรือความครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุก ของประชาชนโดยรวมและปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์ พรรคก้าวไกลประกาศชัดเจนแล้วว่าเข้าไปแล้ว ก็จะดำเนินการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่คุ้มครอง สถาบันพระมหากษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์ครับบัญญัติไว้ดังนี้ครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองประมวลกฎหมายอาญาผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี ผมเองในฐานะเป็นปวงชนชาวไทยคนหนึ่งครับ เราจะขอลุกขึ้นมาต่อสู้ในเรื่องนี้ คนเดียวคงทำไม่ได้ครับเชิญชวนพี่น้องคนไทยเชิญชวนทุกกลุ่ม เชิญชวนพรรคการเมืองที่ปกป้องสถาบัน เรามาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันครับ เพื่อสกัดกั้นและคัดค้านการแก้มหนึ่งหนึ่งสองให้จงได้ วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ